ทุกคน ผู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถ พับรถขึ้นเรือ พับเรือขึ้นรถ
พับพอยกได้พอลูกมันไม่มีอะไรเพราะว่า
เรือมาแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือสำนักงาน
แค่นี้ก็พอแค่นี้พอ มาเอาพับแค่นี้พอจะได้เข็นได้ พอพับได้มั้งพับอย่างนี้แหละ
สามารถจะหมุนเองได้เลย
อย่างนี้แหละ
มาเรียนรู้ธุรกิจของ RS
โอเค
กันนะคะสามารถมา
น้ำเย็นจริง
Star Wars มา นี่เดี๋ยวโฟกัสจะโชว์ step สวยอ่ะ นี่คือ
เหรอ
ต่อ
ไปลักล็อก ไปวางไว้ตรงนี้แหละลูกมา มา
ไป
ทิ้งกันเลยลูก ทิ้งไว้ต้องทิ้ง นี่เลย โอเค
เดี๋ยวเข้ามายืนเฝ้า
ไม่เฝ้าไม่อย่างนี้แหละ
จริงเหรอ กันนะคะ น้ำเข้าปาก
นิ่มมากนะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เห็นไหม
เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้ขึ้นเรือนี้
ฮะเรือไฟฟ้านะนี่เป็นไงทันสมัยนะ
ตื่นเต้นมากเลย ทันสมัยมากเลยอ่ะนี่ไงอ่ะ
นี่ 100% เลยนะครับ
ไอ้ชอบแบบ ลมเย็น
อ๋อผ่านตลาดน้ำ อ่า แต่ก่อน เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเรือเพราะผ่านประตูน้ำไม่ได้ น้ำเขาไม่เปิดใช่ไหม
เขาไม่เปิดค่ะ ต้องต่อเรือนะคะเดินไปด้านหน้าจะมีรอ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
จอดรออยู่ด้านหน้า
แต่ถ้าเขาเปิดนี่ไปได้ป่ะ
เขาไม่ให้ผ่านอยู่แล้วอะค่ะใช่ถึงเปิดก็ผ่านไม่ได้
แต่ละ ไม่ให้ผ่านอยู่แล้วเนาะกทมคุยกันแล้วอืม
เพราะบางทีเขาต้องปิดน้ำถ้าฝั่งนู้นไม่รับน้ำเหมือนแบบเนี้ย
มันแคบ
เพราะว่าเพื่อให้ชั้นใน
ใช่ใช่ เดี๋ยวน้ำท่วม
ของฝั่งนู้นน้ำไม่ท่วม
อืม
เท่ากับว่า
นอกจากเขาจะระบายเขาถึงจะเปิด
ถ้าเรือก็ทำตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วต้องต่ออีกลำหนึ่ง
แล้วก็ต้องต่อต้องเดินเข้าไป
อ๋อแล้วก็แล้ว
เป็นเรือกทมเหมือนกันค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเรือนะคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ไป
ระวังด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะระวัง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะลงเรือกันค่ะ
เดี๋ยวนะให้เขานี้ก่อน
พอแล้ว
อ่า โอเคครับ
ระวังนะคะดูจังหวะเรือ ระวังด้วยนะคะ
ไปตั้งไว้ก่อน ไป โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปด้านหน้าเลยค่ะ
นู่นน่ะเดี๋ยวเราต้องเดินตามเขาไปหน่อย
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไป ไป เลยไปเลยเขารอ ขอบคุณครับไป เร็ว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  วิวพับเลย อ่า ตั้งพิงไว้เลย เฮ้ยพิงไว้ ให้มันพิงไว้อย่างเงี้ย
ถ้าเราอันนี้เราเอาออกลงใช่ไหมคะ
พิงไว้เลยอย่างนั้นพิงเลย ครับเอาพิงไว้เลย นี่เลย
อ๋อเขามีอันนี้เหรอเชือกที่เรา
นี่เลย อย่างเงี้ย โอเคขอบคุณครับไม่ไหลไม่ไหล
มันจะไหล
มันล็อกมันงัดไว้อยู่ ครับ
อืม
เนี่ยตรงนี้ทางขาดเยอะนะตรงนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ไปไม่ได้ก็ผ่านไม่ได้
ไปแม่ไปก่อนนะครับ อ่ะไปเอาวิวไปเดี๋ยวพ่อตามไป ไปเลย เอาละขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ถึงเรียบร้อย ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ นิ่มมากเลยอ่ะจะหลับแล้วอ่ะ
อ่ะไปต่ออีกสักชั่วโมงหลับเลยนะ
โอ้คือมันแบบมันสบายมากเลยอ่ะ
อีกหน่อยนึง หลับแล้วใช่ไหมเมื่อกี้หลับยัง